ขับรถยังไงกันเนี่ยรถฉันก็จอดอยู่เฉยๆยังจะขับมาชนได้นะ
ขอโทษนะครับพี่ขอโทษนะครับ
อาร์ตขับเร็วๆหน่อยดิทำไมขับช้าจังเลยอะ
เออรู้แล้วนะ
รีบนะรู้ปะเนี่ย ระวังรถ
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย
นี่คุณขับรถยังไงกันเนี่ยรถฉันก็จอดอยู่เฉยๆยังจะขับมาชนได้นะ
พี่ครับขอโทษนะครับพี่ขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ อย่าเอาเรื่องผมเลยนะครับพี่
ไม่เป็นไรบีม ช่างมันเถอะ เดี๋ยวบีมอ่ะ ขึ้นมารอบนรถก่อนนะ
เป็นเพราะเธอนั่นแหละ จะเร่งอะไรนักหนาจะรีบไปไหนเนี่ยเห็นไหม รถหรูขนาดเนี้ย เราจะมีปัญญาจ่ายไหวไหมเนี่ย
ไรเดอร์บ้าบอเลยกลับเช้าขนาดเนี้ย
ผมบอกคุณไปตั้งหลายครั้งไม่ใช่เหรอว่าผมอะไปทำงาน
ทำงาน ทำงานตลอด คุณใช้คำนี้กับฉันมากี่ครั้งแล้ว อาชีพไรเดอร์อย่างคุณเนี่ยมันดีจริงๆเลยเนาะ ไม่ว่าจะไปที่ไหน เมื่อไหร่ก็อ้างว่าทำงานได้ตลอดเลิกทำดีกว่าไหมไออาชีพไร้จุดหมายแบบเนี้ย
นี่แพทคุณไม่เคยเข้าใจอะและรับรู้ถึงความพยายามของผมอะ ก็ไม่เป็นไรหรอกนะแต่คุณอย่ามาหาเรื่องทะเลาะแบบนี้ทุกวันได้ไหมผมเหนื่อย
นี่คุณหาว่าฉันงี่เง่าเหรอ
แพท ที่ผมออกไปทำงานเนี่ย ก็เพื่อหาเงินให้คุณใช้นะ แล้วก็คิดเผื่อถึงเรื่องอนาคตของเราด้วย
อุ้ย คุณเลิกพูดถึงเรื่องทำงานของคุณหรืองานของคุณได้ไหมพอคุณพูดมาฉันรู้สึกว่าฉันจะอาเจียนทุกทีเลย
แพท วันนี้ผมเหนื่อยจริงๆอ่ะผมไม่อยากทะเลาะกับคุณ ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อน
คุณหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ อุ้ย คุณคงลืมจริงๆสินะ ว่าวันนี้มันเป็นวันเกิดฉันอะ
คือว่า
เราเลิกกันเถอะ
พี่ครับ รถคันนี้แพงมากไหมครับ ผมไม่รู้ว่าจะมีปัญญาชดใช้หรือเปล่าอ่ะ
เออ ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ต้องชดใช้หรอกครับ
จริงไหมครับพี่ ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราเป็นคนผิด พวกเราก็ควรที่จะรับผิดชอบ เดี๋ยวเราจะจ่ายค่าเสียหายให้ค่ะ
แพท นี่เธอบ้าไปแล้วเหรอ ถ้าพูดอะไรที่มันมีประโยชน์ไม่ได้ ก็ช่วยหุบปากไปก่อนนะ ตอนนี้เราแทบจะไม่เหลือเงินแล้วนะ ค่ารักษาพ่อเธอเราก็ยังจ่ายไม่ครบเลย เพราะฉะนั้นช่วยอยู่เฉยๆก่อน เดี๋ยวตรงนี้ฉันจัดการเอง พี่ครับ พี่อย่าไปสนใจคำพูดแฟนผมเลยนะครับ เธอไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ <coughs> โทษทีครับ ผมคอแห้งไปหน่อย
เดี๋ยว พี่รอผมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำมาให้ รอก่อนนะครับ
ผมดีใจนะครับ ที่ได้เจอคุณอีกครั้งหนึ่ง
ฉันก็ดีใจเหมือนกันค่ะ คุณทำมันสำเร็จแล้วนะคะ คุณมีทั้งรถ และก็คนที่เข้าใจคุณยืนอยู่เคียงข้าง
ตอนนี้ คุณมีทางเลือกชีวิตของคุณเองแล้วสินะครับ ตอนนี้ ผมเองก็แต่งงานแล้ว ถ้าตอนนั้น เราต่างเลือกกันแล้วกัน ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงบ้าง ถึงผมจะประสบความสำเร็จแล้วอ่ะแต่ก็
แต่ก็
ไม่เหมือนอย่างที่ผมคิดไว้สักเท่าไหร่เพราะในวันที่ผมประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย ผมไม่มีคุณอยู่ข้างกาย เดี๋ยวคุณรอผมแป๊บนึงนะ แพท มานี่สิ วันที่เราเลิกลากันไปอ่ะ ผมไม่มีโอกาส แม้แต่จะมอบของขวัญชิ้นนี้ให้กับคุณ คุณรับไปสิ เงินนี่ เอาไปเป็นค่ารักษาพยาบาลของพ่อคุณ ท่านน่ะก็เหมือนพ่อผมเหมือนกัน
ไม่ ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ เงินค่าเสียหายฉันก็ยังไม่ได้จ่ายคุณเลย
ไม่เป็นไรครับ คุณรับไว้เถอะ ถือซะว่าเป็นของขวัญที่เราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
อุ้ยคะ เสื้อตัวนี้ เป็นตัวที่ ฉันให้คุณในวันเกิดเมื่อ3 ปีที่แล้ว แล้วก็ตรงกับวันนี้ด้วย ยังไงก็ สุขสันต์วันเกิดนะคะอุ้ย
พี่จะให้มันจบแบบนี้จริงๆหรอทั้งๆที่พี่ก็เก็บของขวัญไว้ให้เขาตั้ง3 ปีแท้
เรื่องของพี่และเขาอ่ะ มันผ่านไปนาน จนไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว
ๆแต่ถึงยังไงพี่ควรบอกความจริงเรื่องสถานะของพี่กับฉันว่าเราเป็นพี่น้องกันนะ
ช่างเถอะ ตอนนี้ พี่และเขาต่อไม่ได้อีกแล้ว ถ้ายังฝืนน่ะ มันจะเสียมารยาทต่อแฟนแพทด้วย ทางที่ดีที่สุดอ่ะ ก็คือเราสองคน ไม่ควรติดต่อกันอีก